และนี่คือ map สึนามิแต่เป็นเวอร์ชัน waifu นั่นเองครับ <laughs> ไม่ใช่ brainrot นี่มันจะเป็นตัวละครอนิเมะนั่นเอง ตอนนี้ผมมีมากิมะกับน้องเนสโกะครับผมนะแล้วก็จะมาลองเล่นแบบนี้กันดูนะครับผม ไปกันเลย อันนี้มันเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์ใช่ไหมเขาจะให้เราเก็บเจ้าตัวเนี่ย หัวใจที่มันอยู่ตามตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เอามา แลกกับร้านค้าตรงนี้ นะครับซึ่งวันนี้ผมจะลองเก็บนี่แล้วก็เอามาแลกเจ้าตัว lucky block ด้านล่างสุดดูนะครับ น่าจะได้ตัวละครดีอยู่เหมือนกันอันนี้เก็บได้18แล้วโอ้โหจะเก็บถึง200นะครับผมกาจะวิ่งแบบ ไปเรื่อยๆนะถ้าเจอตัวดีก็จะเก็บกลับบ้านมาด้วยนะครับ นะก็เล่นเหมือนกันเลยแค่มันเป็นอนิเมะที่ไม่ใช่ brainrot ครับสึนามิมาช้าดีไป <laughs> แบบนี้ มีเติมคูณ2ด้วยนะครับ อีกแล้ว สุ่มมาสินะ ครับนี่ปุ๊บแอบก่อน เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเป็น diamond นะครับเลเวลมีเลเวลบอกไหมว่าเลเวล1หมดเลยไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะก่อนได้35แล้วเราเก็บเรื่อยๆไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้อะไร โอ้ มากิมาแล้ว วิ่งกลับ 120K เยอะอยู่นะครับน่าจะเวล1นะถ้าเราเอาไปอัพเวลที่บ้านน่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า มาไหมสึนามิมันช้าก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะเนี่ยปีอาจจะไม่เร็วมาก นี่เลย ไปตังเยอะมาก เยอะสุดแล้วในบ้านตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาพวก น้องๆ คนที่ให้ตังค์น้อยๆออกก่อนละกัน มา นี่มากิ <laughs> มากิไว้ข้างหน้า ให้ตังค์เยอะมากโอ้โหแต่อัพแต่ละทีก็คือใช้ตังค์แพงเหมือนกันนะเนี่ยไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้เลยมากินะครับโอ้มีระดับสูงกว่านี้อีกเหรอ โอ้ แต่มั่งวะเนี่ยเราจะหาพวกเธอได้จากไหน ไม่รู้ ต้องวิ่งไปเรื่อยน่าจะต้องรอ event drop อะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอ้ในขนาดอันใหญ่เนี่ยอันสีแดงมันก็จะช้านะไม่ได้เร็วมาก เอ๊ะ เก็บนี้แต่ผมอยากรู้จังเลยไอ้นี่มันเข้าไปยังไงเอาไม้ตีวะ เข้าไปได้มันต้องการโซเลย อุ้ยอ้าว ไม่เห็น โอ้โหเรียบร้อยเลยเอ้ย rebirth ได้ตังค์เยอะขึ้น80 rebirth ต่อ ต่อไป90ง่าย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 90แล้วโอเคเราจะ rebirth ไปถึงไหนเนี่ย อ้าวไปกดผิด <laughs> rebirth นี่ต่อไป101โอเค101ก็101ครับแป๊บเดียวนี่101 90 100ก็เกินไปด้วยช่างมันไม่เป็นไร เพิ่มทีละ10โอ้โหนี่ตังหาง่ายเลยเนี่ย <laughs> 120ตังเราคูณเท่าไหร่กันเนี่ย อยู่ที่คูณ9เนี่ยถ้า rebirth มันจะเป็นคูณ10ไปลุย ตังแบบทวีคูณเราต้องการ120120ปึ๊บต่อไป130โอเคไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไร rebirth เรื่อยๆ rebirth ยาวๆครับ rebirth อีก มี skip ไหมโอ้โหไม่ได้เว้ยต้องจะตั้งอีก ไป140เกินด้วย150ตังค์หมดไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งไปเก็บ แป๊บเดียวมันก็กลับขึ้นมาแล้วปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม แล้วก็มา rebirth ต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย40อ้าวมันต้องการ50เงินเลยไม่เป็นไร1 2เรียบร้อย150โอเคต่อไป160น่าจะไม่ถึงหรือเปล่า19เอง <laughs> ถ้าเติมก็เติมได้เนี่ยแต่ไม่เอาดีกว่า มิกุ diamond 200 บาทอยากได้ตัวสีฟ้าด้วยมาดีกว่า <laughs> เอาเก็บไว้เก็บไว้สะสม แค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียว มันจะมีมิกุร่างอื่นไหม มีมิกุร่างอื่นก็น่าเก็บอยู่นะเพราะมันเกิดเยอะอยู่นะเนี่ยหัวใจนะครับเห็นไหมแดงๆเต็มเลยด้านหน้านี่เกิดอีกแล้ว ไปทีหนึ่งกว่าจะถึง200อันนะครับยาวเลย ทำไมคนนั้นเขาเก็บ2ตัวได้วะ อะไรอ่ะอันนี้เหรอเขาต้องซื้อนี้หรือเปล่า เขาเก็บได้หลายตัวเลยดูดิเขา turn เงิน turn อยู่บนหัว เนี่ยเห็นปะ ทำไมผมเก็บไม่ได้ เนี่ย <laughs> ผมเก็บไม่ได้โอ้โหแย่เขาน่าจะเติม game pass มาเนี่ยเลยเขา turn ได้อะไรอ่ะอีเวนต์เหรอ3 2 1เป็นอีเวนต์หรือเปล่า ใช่ไหม อีเวนต์อะไรอื่น แอปจึ๊บทันอยู่ อ๋อเป็นคูณแค่คูณ2เหรอ เฮ้ยถ้างั้นเราต้องไปยืนรอแถวๆปลายๆละเผื่อมีอะไรดอก จะมีตัวดีที่ทำตังค์ได้เยอะอะไรอย่างนี้แต่มันไม่ค่อยเกิดใช่ไหมตรงนี้นะครับอันนี้เราอยู่ใกล้ๆกับเจ้าตัว spawn คลื่นเลยเนี่ย ต้องแบบเก็บหัวใจแต่รู้สึกว่ามันวิ่งเร็วจนมันเก็บไม่ทัน นี่ อยู่นู่นเลย รอสึนามิมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บ ไปฟึบวิ่งเก็บ นี่ เหมือนคนที่เขาจะปิงปิงนะ <laughs> ดูหนุ่มๆเฮ้ยอะไรเกิดอ่ะ อันนี้คือตอนมืดใช่ไหมไม่ใช่อีเวนต์อะไรเนาะ ก็คิดว่าจะแบบมีอีเวนต์อะไรมาอย่างนี้ แล้วก็วิ่งเก็บหัวใจไป ทำไมตรงนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิดเลยเนี่ย ครับ อ๋อคนนี้เขาเป็น VP ด้วย นี่อะไรอ่ะอ๋อ secret บูมานะครับ เรียบร้อย200แล้วครับ ลองไปซื้อ lucky block มาสุ่มดูสิ กลับมาแล้ว ก็จะมีน้องหูเต่า อยู่นี้อ่ะซื้อมาหนึ่ง โอเค โอ้ไม่มีเอฟเฟกต์เลยมันเป็น lucky block ทื่อๆอย่างนี้เลยนะ200กว่าได้อะไรได้ทัตสึมากิมานะครับ ดีไหมเนี่ยทัตสึมากิเป็นแค่ secret เฉยๆ ไม่ติดสถานะโอ้โห secret เลยนี่อ่ะ ทำไมไม่เห็นว่าอ๋ออยู่นี่ <laughs> ก็ไม่ได้ให้ตัวใดขนาดนั้นอยู่ว่าไปตั้งเก็บตั้งนาน ครับคุณผู้ชมหลังจากเล่นไปสักพักก็ได้มาแล้วครับผม lucky block 2อันนะแล้วก็ผมก็ไปทำการเก็บเจ้าตัวหัวใจมาครบ200แล้วด้วยแล้วก็จะซื้อ lucky block มาเพิ่มเลยนะครับ โอเคและมันซื้อได้แค่นี้นะ ใครมันจะไปนั่งเก็บให้มันครบวะเนี่ย <laughs> ซื้อ5อันรวดได้นะครับ นี่เลยผมได้อัลเปโดมาแล้วเนาะ เนี่ยไออัลเปโดจากในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น rainbow เลยนะเนี่ย แล้วผมก็อัพเวลให้ตัวอัลเปโดมันเวล20แล้วก็คือได้ตังค์เยอะมากเลยนะ เลยว่ามันต้อง on ให้ถึงเวลานะผมมันก็จะเริ่มต้นได้ดีโอเคเดี๋ยวเรามาเปิด lucky block ก่อนที่เราจะจบจากแบบนี้กันนั่นเองเนาะ ไปปุ๊บได้อะไรมาเนี่ย โอ้มาเป็นคุณ อาเรียเวล3นะครับอ่ะเปิดอีกรอบ อันนี้อะไร ไม่ใช่ อ๋อนี่เป็นจากเรื่องแฟด5นะ สุดท้าย มีแอนิเมชันอะไรทั้งนั้นครับหมายเลข18มาดูกัน แอนิเมชันไม่มี ไม่ต้องให้รุ่นให้เสียเวลาครับ เลยตังโอ้เป็น diamond ด้วยนะได้มา ออกมาแย่ครับ เลข18ก็ระดับระดับเท่ากันเลยเนาะ ก็ให้ตังค์น้อยกว่าอาเบโดอยู่แล้วแหละมันไม่ได้ระดับสูงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นคุณอาเรียสิ อาเรียระดับน้อยกว่าหมายเลข18กับตัวจากเรื่องแฟด5คือไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะครับผมก็แบบนั้นก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ลองมาเล่นกันดูได้ครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ